เคยสงสัยไหมว่าทำไมพระนเรศวรถึงใช้ช้างสารในการตีกรุงเขมร การใช้ช้างในสงครามของไทยไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มีความหมายลึกซึ้งที่น่าสนใจ ช้างไม่ใช่แค่สัตว์ใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและอำนาจ จากการศึกษาประวัติศาสตร์พบว่า ช้างสามารถบรรทุกคนและอาวุธได้มากถึง สอง ตัน นั่นทำให้พระนเรศวรได้เปรียบในยุทธการ การใช้ช้างบุกตีกรุงเขมรยังแสดงถึงการวางแผนที่ชาญฉลาด เนื่องจากช้างสามารถเคลื่อนผ่านพื้นที่ที่รถม้าไม่สามารถผ่านได้ทำให้ทัพไทยมีความคล่องตัวสูง นอกจากนี้ช้างยังสร้างความตื่นตกใจให้กับศัตรู ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ยังคงใช้ในกรณีของการข่มขวัญทางจิตวิทยาในยุคปัจจุบัน นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายเรื่องราวที่ทำให้ประวัติศาสตร์ไทยเต็มไปด้วยความน่าสนใจ อยากรู้เรื่องราวเพิ่มไหมครับ กดติดตามช่องร้อยเรื่องราวไว้ดูได้เลยครับ